สวัสดีนะครับ กลับมาอยู่กับ Kornp อีกแล้วครับ <laughs> คู่หูคู่เดิม วันนี้บอกเขาดีว่าวันนี้เราจะไปไหน
เราจะไป Lapland ครับ
เป็นที่ที่แบบมาฟินแลนด์ต้องไป
ใช่จริงๆ Lapland มันคือแบบตอนเหนือของฟินแลนด์อะไรอย่างงี้
ใช่ คือเขาเหมือนรวม
เราต้องขึ้นเหนือกัน
continent อะและเรียกว่า
ใช่
Lapland แล้วที่เนี่ยก็คือที่ที่มีแสงเหนือ
ใช่
ที่ทุกคนตามหา
มีโอกาสเห็นแสงเหนือมากที่สุด
มีโอกาสจะ โอเคนะครับถ้าเรายังไม่ได้แนะนำคนไทยอีกคนนะครับ
ในฟินแลนด์
Yeah.
<laughs>
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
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 อันนี้ชื่อเสฉวนนะครับ หรือว่าอีเทียนนะครับ เป็นคนสิงคโปร์นะครับ เป็น
E แล้วก็เทียนที่ เอาไว้จุดนะครับ
ตัดฮะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวทริปนี้จะไปกับทางมหาลัยอัลโต้นะครับ ก็เราไม่ได้จัดทริปเองเขาจัดทริปให้
เราไปกับ ESN ไหมครับ
ESN Auto for Auto โอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอีก 10 กว่านาทีเราจะออกแล้ว ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปชมให้ดูว่าทัศนศึกษาที่เนี่ยเป็นยังไง
ใช่เราจะนั่งรถกันไปเบาๆประมาณ
12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง แม่งเหมือนนั่
นานกว่ากูนั่งเครื่องมานี่อีก
งเครื่องมานี่เลย โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในรถเป็นยังไง แล้วเราจะเจอเพื่อนใหม่กี่คน ติดตามเราดูครับ
ครับผม
ปิดกล้องครับ ปิดกล้อง ตอนนี้นะครับ เกิดปัญหา คือที่นั่งมันมีแบบ60 กว่าที่แล้วคือแบบ
คนแม่งมีมากกว่าที่นั่งไอ้สัส
ใช่ คือตอนนี้เรานั่งเป็นแบบรถทัวร์นครชัยแอร์ไอ้เหี้ย แล้วคือคนแม่งแบบแน่นมาก เดี๋ยวให้ดู ดูฮะ แน่น
นี่ให้คนอื่นดูแบบ legroom ให้คนอื่นดู legroom
นั่งแบบ 12 ชั่วโมง นี่นะครับ legroom อันนี้ eco แบบ eco ถูกที่สุดนะครับ นี่ฮะ
Explaining in Thai, yeah.
ชื่อเสฉวนแม่งขี้เอ็กขี้แอคชิบ โอเคครับโบกมือหน่อยครับ เพื่อนๆโบกมือหน่อยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งอีกประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ 12 ชั่วโมง
He's doing Thai vlog, that's why.
Yeah.
Yeah.
โอเคเสฉวน try to close the camera.
3 hours later.
ตอนนี้นะครับ เวลาตี 1แล้วนะครับ ตอนนี้ ตี 1แล้วแบบ
ไม่จอด
จอดคือแบบ
เฮ้ยแต่ดีแล้วติดดีแล้วไม่ไหว
ขอแบบ ยืดขาหน่อย คือแบบ นอนมา ประมาณแบบชั่วโมงหนึ่ง คือเป็นการนอนที่ทรมานมาก คือถ้า คนอื่นก็แนะนำว่า นั่งเครื่องเหอะ <laughs> นั่งเครื่องเหอะ1 ชั่วโมงครึ่ง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราพัก อยู่ตรงนี้ประมาณ 45 นาทีครับ เราไม่รู้ว่าเสฉวนอยู่ไหน เดี๋ยวเราหาเสฉวนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้างหาอะไรกินนะครับ เราไม่ได้กินอะไรเลย
พี่มาละ
โอเค โอเคนะครับทุกคน ปิดกล้องอีกแล้ว ตอนนี้นะครับ พักรถรอบที่2นะครับ ตอนนี้เวลา ตี 5:40 เดี๋ยวเราได้พักยืดขา 20 นาทีนะครับ อันนี้เหมือนแบบเกิดเลยครึ่งทางแล้วเลยครึ่งทาง เดี๋ยวให้ดูว่าตอนนี้คนเขาเริ่มลงมาแล้ว นี่นะครับ
เปิดที่ประตูหน้าใช่ไหม
คือรถบัสมันเป็นอย่างนี้เลยทุกคน คือมันค่อนข้างเหนื่อยเว้ยมันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยหลับจน ไม่รู้จะหลับยังไงอะ
คือเหมือนกระดูกแบบสันคอแบบ มันจะหักอะ
เสียหายไปครึ่งข้าง
เออ เสียหาย ทุกคนเขาเริ่มแบบมีแบบท่าแปลกๆในการนอนเว้ย เมื่อเรามองอะเดี๋ยวลองหารูปอินเสิร์ตให้ดูนะ แบบบางคนคอก็เป็นงี้เป็นงี้ บางคนก็คอหัก คือบางคนก็น้ำลายไหลนะ
ใช่ กูเลยแหละ
โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จะลงไปเดินอีกประมาณแบบ 10 นาทีเพื่อยืดขานะครับ ไม่งั้น ขาเดี้ยงมาก โอเคก็เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมา แล้วก็ ตรงต่ออีกประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วเราก็ จะถึงสถานที่แรก ลุยกันนะครับ ไปก่อนไม่ไหว จะถึงสักที
ลุยครับ
2,000 years later.
นี่นะครับ ที่นี่ที่เรามาก็ที่แรกก็คือ Snow Castle 365 นะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่า แต่ทำไมเราเดินไปทางนี้ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ
ไปครับ
ไปครับ ที่นี่เหมือนจะเป็นที่แรกที่ มี Snow Castle นะครับ หรือว่าปราสาท น้ำแข็ง ก็เขาก็จะมีโชว์ให้ดูนะครับ ว่าเริ่มทำอะไรตั้งแต่ปีอะไร ก็ที่ดูมาก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ปี 1996 นะครับ ก็เป็นเริ่มครั้งแรก แล้วก็มีอีเวนท์ที่นี่ มีโรงแรมที่เราเดินเข้าไป อันนั้นก็เป็นโรงแรม ก็มีคน สามารถเช่าได้ แล้วก็ลองอยู่แบบน้ำแข็งนะครับ ก็จะมีรูป เห็นไหม อันนี้ก็คือเขามีมาทัวร์ได้ มาอยู่มานอน แล้วก็เป็นทัวร์ปั้นหิมะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากครับ แต่ว่าก็เป็นที่ที่มาดูได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับ เราก็จะมีห้องแบบ ปราสาทน้ำแข็ง อะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่า มันของจริงหรือเปล่า Let's go on a slider. <laughs> Wait, wait, wait. Okay. Okay, come down here. <laughs> อันนี้แบบอายุ20กว่ากันหมดแล้วนะ กลับมาเป็นเด็ก
A few moments later.
No experience.
Snow Experience
Yeah, but like why we
อันนี้คืออีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเดินเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นบอกว่า เรียกว่าอะไรวะ ประสบการณ์เกี่ยวกับหิมะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง นี่นะครับ เขาเหมือนแกะสลัก
เฮ้ยเป็น
แบบ
อะไรอ่ะเขาวงกตเหรอ
แกะสลักเป็น เฮ้ยทำไมอันนั้นน่าคุ้นอย่างวะ ห้องนี้ก็มีประมาณแบบ 6-7 ห้องนะครับ แล้วก็เป็นที่เขาแกะสลักเพื่อแบบ เหมือนบอกว่าเคมีฟินแลนด์เนี่ยมันเป็นที่แรกที่ เขามีการ ทำ castle แบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ที่ต่อไปที่เราจะมาก็คือ Santa Park นะครับ
เอ้ยรถ
เดี๋ยวเราหมุนวิวให้ดูนะครับทุกคน นี่ present หน่อย present หน่อย อันนี้เราอยู่ที่ไหน เนี่ยครับ
พอร์ตวิลเลจ
ก็คือบ้านของซานต้า
หมู่บ้าน
หมู่บ้านของซานต้า นี่ครับก็
เรามาตามล่าหาซานต้า เราบอกให้ <laughs> นี่นะคะ
นะครับ ก็ที่นี่นะครับก็จะมี ร้านขายของมีซานต้าคลอสอยู่ด้านในหนึ่งตัวนะครับหนึ่งคนนะครับ แล้วก็
ไม่คือเห็นแล้วเหรอ
ไม่นี่ไงมันมีบอกว่ามีซานต้าคลอสแล้วก็มีร้านอาหาร แล้วก็มีร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ
เออ
ว่าจะเจอซานต้าหรือเปล่า
ปิดกล้อง
โอเคนะครับ เจอแล้วนะครับซานต้า
ตัวใส
ตัวใสๆ เดี๋ยวเราก็ อันนี้เป็น ร้านขายของชำร่วย
ๆ Kind of feel comfortable.
Santa is waiting นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็กวางเรนเดียร์ครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้เป็นรูปซานต้าแบบ จริงๆนะครับ ตัวเป็นๆ <laughs> กลัววันนี้ไม่น่าเจอจริงๆนะ อันนี้ก็คือสกูตเตอร์ของซานต้านะครับ เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปอ่ะ แต่เราของแง้มๆดูแล้วกัน นี่นะครับ บอกว่ามีจริงๆนะครับ เขานั่งอยู่นะครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงๆ คือความจริงซานต้าอยู่ด้านในนี้นะครับ ซึ่งเขาไม่ให้เราถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเนียนๆ Bro, just walk walk in here.
Can we go in?
Yeah, we just go in and turn right. นี่นะครับซานต้าอยู่แบบตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังพี่เลยนะครับ แต่ว่าเขาห้ามถ่าย เพราะว่าเสียเงิน ถ่ายรูปกับซานต้าเสียเงิน เพราะว่าเป็นซานต้าของจริงนะครับ เราจะเห็นเขาอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ถ้าเดินต่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีกิจกรรม
Freezing, man.
อย่างเช่นแบบนั่งยางแล้วมันก็สไลด์ลงมาประมาณ
10.
28 ยูโรนะครับ
No, from
แล้วตอนนี้ก็เริ่มหนาวขึ้นแล้ว
from snow.
แต่ตอนนี้-11 -11 นะครับ
Try to dry it with your jeans.
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
Can I dry it on your air? No, too flat.
นี่ครับ ก็จะเป็น feel แบบหมู่บ้าน เรียกว่าหมู่บ้านเนาะ มันก็เป็น feeling ให้แบบอย่างเงี้ย
Probably like one in the restaurant, bro.
แล้วก็จะมีร้านอาหารตามที่เราบอกไปตอนแรกนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เล็กเลย มันค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มาก ก็เมื่อกี้อันนี้คือ Central Station นะครับ เราอยู่ตรงนี้ ใช่ และทางเข้าเราก็คือแถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูว่า Central Square มีอะไรบ้าง
Gonna like edit the
ก็ถือว่าเป็นที่ที่หนึ่งที่แนะนำให้มาเหมือนกันนะครับ เป็นแบบ feel ที่แบบคนไทยไม่เคยได้ ไม่ค่อยอินกับคริสต์มาสเท่าไหร่ บรรยากาศก็จะให้แบบคริสต์มาสมากๆ ถ้ายิ่งมาช่วงแบบ December อะไรเงี้ย น่าจะแบบ perfect ก็ลองดูข้อมูลพวกโรงแรมอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้ามา December น่าจะแบบ-30-40เลยนะ คือ
ตายครับตายตายแน่นอน
-30-40 ชัวร์ๆเพราะตอนนี้คือแบบ ตอนนี้เดือน2แล้วตอนนี้ก็ยัง-11อยู่นะครับ
-11แต่มันความรู้สึกจริงมันหนาวอ่ะ
มันประมาณแบบเกือบยี่อ่ะ เกือบยี่เกือบยี่
โอ้ 10 ปลาย
โอเค ได้ก็เดี๋ยวถ่ายวิวแล้วเดี๋ยวเราก็จะ move ไปอีกที่หนึ่งเราก็จะเข้าที่พักแล้ว ก็นั่งรถยาวๆต่ออีกประมาณ200กิโลเนาะ 200 โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน เจอกันครับทุกคน <sighs> นี่นะครับ ก็สามารถนั่งได้ แล้วก็มีเรนเดียร์นะครับ นี่คือเรนเดียร์เราก็สามารถจ่ายตังค์แล้วก็ให้เรนเดียร์ลากไปแบบ 2-3 รอบได้นะครับ Cool.
Yeah, cool.
Have you ever seen reindeer before?
Yeah, just there, bro.
Like before you come to Finland?
No, first time.
Your first time. Me also. ความจริงตัวใหญ่กว่าในกล้องนะครับ
<laughs> You get inside. No, you get inside. Reindeer gonna kick your ass.
นี่นี่นี่อันนี้อะไรนะ
เอางั้นเอาไปลากคนนั่ง
เออ
อ่ะส่วนอันนี้เอาไว้คนนั่ง
<laughs> เรียบร้อย โดนชำแหละแล้ว
โดนแล้วเรียบร้อย แปลว่ามันน่าจะอุ่นแหละมั้ง
เออ น่าจะอุ่นดิ อุ่นดิแม่งมีเตาอ่ะ
พี่ไปลองดิไปลองไปลอง
ที่อะไร bye bye ใคร
ไม่
bye bye ใคร
ให้เลือดมันไหลเอาตีนไม่ได้เหี้ยตีนซ้าย
สิ่งที่เราจองไปก็คือฮัสกี้นะครับ แล้วก็ยังมีคนแต่งหน้าอยู่นะครับ แต่งหน้าทำไมครับ เราจะไปขี่หมานะครับ อ๋อไม่อ๋อไม่ได้แปรงฟันตื่นไม่ทัน
แล้ว
คือเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะ snowboarding หรือว่า skiing นะครับ Say ชวน we gonna be lit, bro. Yeah, snowboarding only, bro.
But like very small. I'm very big. Very small? Like very big. Like.
แม่งเหยียบกูแม่งเปิดไอ้สัส
มึงปิดไม่สนิทเพราะมันมีกระเป๋าติดอยู่เห็นไหม
กูจะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่เขาไม่ยืนเที่ยว
อะไรนะ
ยืนเที่ยวอยู่แล้วประตูไม่เปิด
ไอ้สายมึงรู้ว่ากูทำไงกูเสื้อคลุมอะแล้วกูว่าอั้นอ่ะไอ้กูว่าไอ้เหี้ยไม่ต้องปิดก่อนวะ
คือกูนั่งขำอะแล้วแบบผู้หญิงตรงนั้นเขาก็ขำมาเหี้ย
คนนั้นเหรอนะที่นั่งอยู่หน้าประตูอะ
ก็มึงเปิดมาไม่เห็นมึงยืนเยี่ยวเลย
ไอ้กูทำไงอะนี่กูว่ากูก็ปิดดีอะด้วย